คุณเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อจิตใจคนแข็งแกร่งจะทำอะไรก็จะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะผลักดันทำให้ บุคลากรหรือองค์กรเจริญหรือพังหรือเสื่อมได้ก็คือ HR ดังนั้นในวันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีวิธีการเลือก HR หรือฝ่ายบุคคล อย่างเช่นฝ่ายพัฒนาฝ่าย คัดเลือกคนแล้วฝ่าย recruit หรือฝ่าย training นี้สำคัญ ซึ่งทั้งหมดเราเห็นว่าการที่จะเป็นการที่จะนำอาการที่จะเลือก คนที่มาทำ HR เนี่ยสำคัญมากเหมือนอนาคตประเทศอนาคต องค์กรเราจะเป็นอย่างไร HR นี่เป็นตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นการคัดเลือก บุคลากรที่จะเป็น HR 1 เลือกโมเดลต้องสัมพันธ์กับธุรกิจของเรา 2 มิติเวลาเนี่ยต้องสัมพันธ์กับเราไปค้นหาที่เว็บไซต์ Pojacademy.com สวัสดีครับ